ให้ลุยเลยครับทางด้านของโอ้โหฮุกซ้ายครับเอ้าเมาครับ
โอ้ยอาเป๋ครับ เจอฮุกซ้ายเข้าไปมีอาการเซครับเอาครับชาร์จเลยครับหนุ่มพังงา
เติมเต็มได้หรือเปล่าทางด้านของโอมานี่มีอาการเอ้าแหม่เริ่มจะฟื้นแล้วครับเริ่มจะสวนมาตอบโต้ แม่ต้องสวมวิญญาณโหดเลยครับหนุ่มพังงา มาแล้วครับฮุกซ้ายโอ้โหเมาแล้วครับ
อ้าว
เติมเต็มด้วยศอกเอ้าอัดด้วยแข้ง ตามเข้าไปครับ
โอ้ยบวกครับหนุ่มพังงาก็โดนนะครับโดนขวาเหมือนกันเอาโดนต่างคนต่างแลกครับ โอ้โหมีโอกาสหล่นทั้งคู่ครับแบบนี้ครับ ไปได้หมดครับหมัดเท้าเข้าซอก มีโอกาสนำล็อกสูงเรียบร้อยครับหล่นเลยครับโอ้โห
หมัดขวาบวกครับเรียบร้อยครับ
มาดูอาการแล้วรัชกรดาราพันธ์นับครับไหวไม่ไหวครับ อ่าครับพยายามจะลุกขึ้นมาสติยังครองได้ไหม อ่าครับยังไงก็นับถึงแปดครับโดนไปหนึ่งนับแล้วเวลาที่เหลือครับไม่น่ารอดครับจบแล้วครับแบบนี้ไม่ต้องนับเลยครับ
โอ้โหใช้เวลาไม่ถึงยกนะครับทางด้านของหนุ่มพังงาครับ เพราะฉะนั้นคู่ชิงนี่ถูกคู่เหลือเกินครับหนุ่มพังงากับอาวาดครับ
ไหนที่โดนก่อนนะครับ ตบซ้ายตบขวาครับเข้าขมับนะครับแล้วหักศอกครับ ช็อตน็อกนะครับหัวทิ่มเลยครับ สามชุดครับเปี้ยงเปี้ยงแล้วตามด้วยศอกครับปากเข้าไปทีหนึ่งครับ
แม่ก็พยายามจะลุกเลยนะครับทางด้านของโอมาเอลัวครับ แต่ว่าแม่มันมึนตั้งแต่นับแรกแล้วล่ะครับ ให้ลุยเลยครับทางด้านของโอ้โหฮุกซ้ายครับเอ้าเมาครับ
โอ้ยอาเป๋ครับ เจอฮุกซ้ายเข้าไปมีอาการเซครับเอาครับชาร์จเลยครับหนุ่มพังงา
เติมเต็มได้หรือเปล่า
ไปได้หมดครับหมัดเท้าเข้าซอก มีโอกาสนำล็อกสูงเรียบร้อยครับหล่นเลยครับโอ้โห
หมัดขวาบวกครับเรียบร้อยครับ
มาดูอาการแล้วรัชกรดาราพันธ์นับครับไหวไม่ไหวครับ อ่าครับพยายามจะลุกขึ้นมาสติยังครองได้ไหม อ่าครับยังไงก็นับถึงแปดครับโดนไปหนึ่งนับแล้วเวลาที่เหลือครับไม่น่ารอดครับจบแล้วครับแบบนี้ไม่ต้องนับเลยครับ
โอ้โหใช้เวลาไม่ถึงยกนะครับทางด้านของหนุ่มพังงาครับ เพราะฉะนั้นคู่ชิงนี่ถูกคู่เหลือเกินครับหนุ่มพังงากับอาวาดครับ
ไหนที่โดนก่อนนะครับ ตบซ้ายตบขวาครับเข้าขมับนะครับแล้วหักศอกครับ ช็อตน็อกนะครับหัวทิ่มเลยครับ สามชุดครับเปี้ยงเปี้ยงแล้วตามด้วยศอกครับปากเข้าไปทีหนึ่งครับ
แม่ก็พยายามจะลุกเลยนะครับทางด้านของโอมาเอลัวครับ แต่ว่าแม่มันมึนตั้งแต่นับแรกแล้วล่ะครับ
หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทย ที เค โอ กันไปครับผมตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลย พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับกับความมันของเรา
Muay Thai Super Champ